พรีวิวให้ดูนะคะ มาแล้วค่ะ Jo Malone Limited นะคะ คอลเลกชันที่เป็นตัวคริสต์มาสนะคะ อ่า รอบนี้ได้มาอยู่สองขวดด้วยกันเนาะนี้เลยนะคะ ตัว English Pear นะคะ English Pear เนี่ย ตัว Limited เขาก็จะเป็นตัวฝานะคะ ฝาอันดับแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสีดำเนาะ เป็นเหลี่ยมๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นเหลี่ยมๆ สวยงามนะคะ อ่ะ แล้วเราก็จะมาดูที่ลวดลายนะคะ ลวดลายของเขาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของขวดนะคะ ดูนะคะ ดูขวดเขาก็จะเป็นลายลายริ้วๆแบบนี้นะคะ มีการ สานกันไปมานะคะ สวยงามมากนะคะ เป็นคอลเลกชัน limited ที่แนะนำให้สะสมนะคะ ป้ายสคบเคาน์เตอร์ไทยเลยนะคะ นี่เลยนะคะ อ่ะ แล้วเราจะมาที่ตัวต่อมานะคะ ตัวต่อมาที่ได้มาก็คือจะเป็นในส่วนของกลิ่นใหม่เลยนะคะ ก็คือตัว Midnight Musk and Amber นะคะ ตัวนี้นะคะ ขวดเขาก็จะเป็นแบบ เหลี่ยมๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เป็นเหลี่ยมๆนะคะ สวยมากนะคะ เหมือนแบบแก้วเจียระไนมาอย่างสวยงาม ฝา ฝาก็เป็นเหลี่ยมๆเหมือนกัน แต่ฝาจะเป็นฝาใสนะคะ จากที่ได้ลอง test กลิ่นแล้วนะคะ กลิ่นเขาเนี่ยจะแบบว่ามีความ citrus ประกอบไปด้วย amber อ่า แล้วก็ตัวนี้นะคะ กลิ่นจะแบบ คือไม่น่าเชื่อว่า Jo Malone จะทำกลิ่นนี้ได้ออกมาดี มีความทนด้วยนะคะ จากที่ลอง test สเปรย์ไปนะคะ กลิ่นดูเซ็กซี่หรูหรามากนะคะ เคาน์เตอร์ไทยราคาอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย บาทนะคะ นี่เลย เดี๋ยวเราเอามาให้ดูนะคะ นี่เลยนะคะ ปึ๊บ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  แค่วางบนโต๊ะเครื่องแป้งก็สวยแล้วค่ะ ใครสนใจสอบถามได้เลยนะคะ